สวัสดีครับ ผมอาจจะพูดเบาไปหน่อยนะ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวมาจาเร็ตค้างสต็อกนะ เป็น street car ของปี 2013 2014 นะ 2015 อะไรอย่างนี้ ดูข้างหลังกัน 250 บาทนะ แพ็ค3เนี่ย มันละเท่าไหร่ว่าผมไม่รู้นะ นี่ก็จะเป็นบอกรายละเอียดว่า สินค้ารถเหล็กมาจาเร็ต3คันคละแบบสำหรับเด็กอายุ 3 ปีขึ้นไปนะ เป็นสีฟ้าอยู่เลยเนี่ยโรบินสัน นี่นะค้างสต็อกสำหรับคนอื่นอาจจะไม่ชอบนะ แต่สำหรับผมผมชอบนะ เป็นรถเก่าๆนะ ผมเจอผมก็ซื้อมาเลย ผมคิดว่าน่าจะหายากแต่ไม่มีใครสนใจเท่าไหร่ เก็บกันเลย นี่ครับก็จะเป็นแคตตาล็อก Car Collection นะ จะมี Alfa Romeo มี Audi A1 มี Audi A5 Coupe เป็นตัวล้อวายผมชอบนะ มี Audi R8 แล้วก็ BM Series 1 แล้วก็ BM Series 5 Touring BM X6 ก็มี ผมอยากได้แต่มันไม่เจอละ BM Z4 ก็มีผมมีเดี๋ยวไปเอาให้ดู <coughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นะครับ เป็นล้อซี่ไฟฝังเข้าไป อันนี้ผลิตปี 2016 นะ วันที่ 14 เดือนพฤศจิกายนปี 2016 นะ คันนี้ 5 ปีที่แล้ว ดูคันต่อไปกันเลย นี่จะเป็น BM Z8 ผมอยากได้นะ แต่ว่าหาซื้อที่เขาขายไม่ได้มันหมดแล้วใน Lazada Chevrolet Camaro SS คันนี้ผมไม่มี คันนี้ Chevrolet Silverado ผมมีนะ เป็นล้อซี่คันนี้ผมก็มีเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ไงเป็นล้อวาย ผลิตเดือน 7 ปี 2012 นะ ผมชอบคันนี้มาก ๆ เลย เป็น WRC ก็มี เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู โอเคนะ นี่ก็เป็นสีแดง ผมชอบสีแดงเมื่อก่อนนะ นี่ก็จะเมื่อ8 8เอ้ย 9 ปีที่แล้วนะ เก่ามาก นี่ก็จะเป็น C ตอง C5 เป็นเหมือนกับเปอร์โย 407 อ่ะ ก็คันนี้ก็จะเป็น C ตอง C4 Crosser นี่ก็จะเป็น C ตอง DS4 ผมมีนะ เดี๋ยวไปเอาไหมนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสีขาวนี่ผมระบายสีทำไมไม่รู้นะ เป็น C ตอง DS4 นะ ตัวนี้จะเป็นตัวไขลาน นี่ครับ นี่ผลิตวันที่ 1 เดือน 8 ปี 2016 นะ 5 ปีที่แล้ว ดูต่อกันเลย นี่คลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะ นี่เป็นซีตองนิโม่ผมว่านี่มีนะ เป็นสีออกบอลทองหรือเทาๆนี่แหละ ทองทองนะคันนี้ ล้อวายนะ นี่ก็จะเป็น ปากมัน <laughs> ปากพลาสติก นี่ผลิตวันที่ 14 เดือน 10 ปี 2013 นะ ก็เก่ากว่าน้องผม มาดูกันต่อเลย นี่เลย นะผมมาถึงไหนแล้ว แล้วก็คันต่อไปก็จะเป็นดาเซียดัสเตอร์นะ คันนี้ผมมี มันก็ต่างกันนิดหน่อยกับของใหม่นะ นี่เป็นเฟียต500 นี่เป็น Ford Focus Street นี่ก็จะเป็น Ford Mustang Boss นี่ก็จะเป็นเกนที่อากิโลนะคันนี้เกลือมากสมัยก่อน นี่ก็เป็น CRZ สีขาวล้อวายนะ ผมไม่มีนะแต่ผมมีเป็นสีส้ม เขาว่ากันว่าเป็นหาง่ายนะ ราคาไม่กี่บาท ถ้าหาซื้อนะผมเปิดจากใครใครได้นะ อันนี้เป็น Land Rover โคขั้วอีโวขั้วหรือเปล่า ไม่รู้ แต่มันเป็น Land Rover Range Rover นะ นี่ก็จะเป็น Mercedes Benz SLS เปิดประตูได้นี่คือหายากนะ นี่ก็จะเป็น Mitsubishi ASX นะ ผมมีแต่ผมพังไปแล้วโหเสียดาย นี่เป็น Mitsubishi Outlander อันนี้เป็น Nissan GTR นะ ผม ไม่มีนะ นี่ก็จะเป็นเปอร์โย407 ก็จะคล้ายๆกับคันนี้ นี่คันนี้ เปอร์ซีตอง45นี่ก็เป็นเปอร์โย4007 คันนี้ก็จะเป็นเปอร์โย508 SW นะ นี่จะเป็นเปอร์โยบัปเปอร์บิปเปอร์ ผมมีนะเป็นโลวายเป็นเขียว metallic เปล่า ไม่รู้ คันนี้ผลิตปีวันที่ เอ้ย เดือน 6 ปี 2012 นะ นี่ก็เป็น Porsche 911 นะ ผมไม่มี อันนี้ก็จะเป็น Porsche 911 GT3 ผมมีแต่ผมขี้เกียจให้ดู นี่เป็น Porsche Cayenne Turbo S นี่ก็จะเป็น Porsche Panamera ต้นตำรับ นี่ก็เป็น Eno Alpine Diesel นะ นี่ก็จะเป็นเรนูคลีโอ ผมมีเป็นสีแดงมันจะเป็นตัวหลอกของเตางอยอ่ะ นี่ก็จะเป็นเรนูคลีโอเหมือนกัน แต่เป็นคลีโอเก่า นี่นะครับก็จะเป็นล้อรถเก๋งนะ อันนี้ก็จะหนักๆหน่อย นี่เป็น ปีเดือน6ปี2012นะ โฟกัสหน่อย โฟกัส โฟกัส นี่เดือน6ปี2012จะไม่มีวันที่นะ ถ้าเป็นเมื่อก่อน คันนี้ก็จะเป็น <coughs> คันต่อไปนี่นะครับก็จะเป็นเรนูแคนกูนะครับ
แคนการู
<laughs> นี่ก็จะเป็นเรนูมาสเตอร์นะฮะ คันต่อไปก็จะเป็นเรนูมีแกนคูเป้นะ คันต่อไปก็จะเป็น เรนูมีแกนแบบสปอร์ตนะหรือว่าทูบเฮีย ทูบไฮอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ก็จะเป็น เรนู ซีนิกคลินิกกับซีนิกซีนิก3นะ นี่จะเป็นเรนูทราฟฟิกเปิดตรงนี้ได้ คันต่อไปก็จะเป็นเรนูทวิงโกนะ ผมก็มีนะเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับก็จะเป็นแบบแพ็คนะ นี่ผมก็จะเป็นแพ็คขาดขาดนิดหน่อยนะ นี่ก็จะเป็นทวิงโกนะ เป็นตราเก่า ผลิตเดือน6ปี2012นะ น่าจะมาจากต่างประเทศ นะ ก็ คันต่อไปก็คือเซียตลีออนคูป้านะ ผมอยากได้มากเซียตลีออน แต่ไม่มีใครขายเลย ถ้าใครขายก็ทักผมไม่ได้นะ แต่ต้องทักทาง Facebook แล้วก็ไปขายใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้ บอกร้านมาด้วยนะ นี่ก็จะเป็น Toyota FJ Cruiser นะ แต่มันเขียนว่า FJ เฉยๆ นี่ก็เป็น Toyota เอ้ย ไม่ใช่ นี่ก็จะเป็น Lexus RX 400 นะ ไม่ใช่ Toyota Lexus นะ นี่มันมั่ว เมื่อก่อนมั่วมาก นี่ก็จะเป็น Toyota Prius อันนี้ก็จะเป็น Amarok เอ้ย Volkswagen Amarok นะ เขาชอบเอามาดัดแปลงเป็น Isuzu D-Max ใช่ไหม เออ
จะบอง
จะบิง นี่ก็จะเป็น Volkswagen Beetle นี่นี่ นี่ก็จะเป็น Volkswagen Beetle เหมือนกันแค่เปิดประทุน อันนี้ก็จะเป็น Collect Them All เก็บให้ครบทั้งหมด Metal เป็นรถเหล็ก นี่เป็น World Wide Web ของมาจเลตนะ <coughs> อาแฮม <coughs> อาแฮม เสร็จแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเขียวมาจเลต นะ เดี๋ยวเราก็มารีวิวคันนี้กันเลย นี่ก็จะเป็น Fiat Panda นะ Fiat Panda ผลิตเดือน 9 ปี 2013 นะ ตอนนั้นผมยังบอแบะอยู่เลย นี่เป็นล้อดาว เป็นล้อเก่าตัวนี้เลิกใช้แล้ว ล้อวายก็เลิกใช้ นี่ก็จะเป็น เปอร์โย107โฟกัสดิ นี่เปอร์โย10โอ้ยโฟกัสดิเว้ย เปอร์โย 107 ผลิตวันที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์ 2014 นะ มันก็ผ่านมาแล้วก็นับเป็น นี่มัน
ปีละ
7 8 9 ปีแล้ว 9 ปี เฮ้ย 7 8 8 ปีแล้วนะครับคันนี้ โคตรเก่าอะแต่ละคันแก่มาก คันนี้ก็จะเป็น ซีตอง C1 นะ เป็นผลิตเดือนกุมภาพันธ์ปี 2013 เดือนกุมภาพันธ์ก็ผ่านมาแล้วนี่เมษายนใช่ไหมอ้อเมษายน เมษายนนะครับ เมษายน8 ปีมาแล้วเหมือนกัน เอ้ย 9 ปีมาแล้วนะคันนี้ โคตรเก่าเลยอีแก่สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย